สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 5 นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้นะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ลาว VIP จะมีทุกวันนะ ออกทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ทาง ช่อง vip tammada นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับ ให้เลขสูงมันมาเลขต่ำทั้งหมดเลย ให้เลขสูงมาเลขต่ำทั้งหมดเลยก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่าน ดวงดีนะครับ โชคดีเฮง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 นะครับ ประกอบกันนะ คือดวงสมพงษ์กันนะครับ ประมาณนี้เราถึงจะชนะ เจ้าได้นะครับ เจ้าแห่งเมืองประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างนะครับ ลาว VIP นะ789 เลขสูงนะ เมื่อวานนี้มาเลขต่ำวันนี้ คงมาเลขสูงละประมาณนี้นะครับ7อะไรคะนี้ ด้วยนะครับ73นะครับ73 37 74 47 75 57 76 67นะครับ ส่วน8นะครับ38 48 58 68นะครับ48 2ครั้งนะครับพิมพ์ผิด58 68นะครับ8นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับ ครับ ตามนี้ ครับตามนี้ตามนี้ ครับ เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนสายรูดนะครับรูด7กับ8เป็นหลักนะส่วนใครชอบ9ก็จัดไปนะครับประมาณนี้ เอา ครับตามนี้เลยครับ 7 กับ 8 นะเด่นสุดนะตัวรองคือ 9 ใครชอบรองก็รูดไปนะครับ ส่วน ขอเน้นตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ 7 3 3 7 7 4 4 7 ตามนี้นะครับ ประมาณนี้นะส่วนอันนี้คือตัวรองนะตัวรอง ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ เอา อันนี้ผิดนะครับ8 กับ 9 7 กับ 8 นะครับทำผิด ครับผิด 7 กับ 8 นะ อันนี้ส่วนใครชอบ 9 ก็รูดไปนะครับ ลาว VIP ออก 3 ทุ่ม 29 นาทีทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็ตามนี้นะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ